Bitcoin ราคาผันผวนสุดขีด สถาบันลงทุนแห่ซื้อ ขุด Bitcoin ยากขึ้นจนทำลายสถิติใหม่ บริษัทขุดกลายเป็นเจ้าของ Bitcoin รายใหญ่ และธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยและความมั่นใจหาย กระแสคริปโตของทรัมป์สิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ และ Bitcoin จะสามารถยืนหยัดได้หรือไม่ ตลาดร่วงจนน่าตกใจ วาฬซื้อ Bitcoin อย่างบ้าคลั่ง MicroStrategy และวาฬยิ้มพลางช้อนซื้อช่วงราคาต่ำสุด บรรดานักลงทุนรายใหญ่ในวงการคริปโตมารวมตัวกันที่มาอาลาโก แผนคริปโตของทรัมป์ซ่อนโอกาสเติบโตอย่างมหาศาล เมตาร้องเรียกเสรีภาพแต่กลับโดนตัวเองตบหน้าฉาด TikTok ใกล้ถูกแบน อีลอน มัสก์เตรียมตัวรับช่วงต่อหรือไม่ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเปลี่ยนท่าทีความกดดันเรื่องเสรีภาพในการใช้ความคิดเห็นจากทรัมป์และมัสก์ค่อนข้างแรง เทเตอร์ถอนตัวจากยุโรปใครจะกลายเป็นที่หลบภัยสุดท้ายของยักษ์ใหญ่คริปโตนี้ เทเตอร์ตั้งถิ่นฐานที่เอลซัลวาดอร์ไม่เพียงแค่ประหยัดเงินเท่านั้น แต่ยังต้องการอำนาจในการพูด วัดโลกใหม่ด้วยคริปโตเคอเรนซีเปิดเคล็ดลับความมั่งคั่งตลอด 24 ชั่วโมง แล้วค่อยๆ มามั่งคั่งไปพร้อมกัน วันอังคารที่ 14 มกราคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยกับ BitcoinTV กับดิฉันดัชชี่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ NFT Your Talent Our Investment Unlimited Gains และก่อนอื่นค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันค่ะ เนื่องจากการเปิดตัวของตลาดหุ้นสหรัฐลดลง และราคาของ Bitcoin นั้นตกลงไปต่ำสุดที่ 89,111 ดอลลาร์ ในเวลา 22:30 น.เมื่อคืนนี้ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในรอบ 2 เดือน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดนี้ก็อาจจะทำกำไรได้เพียงพอ และด้วยการฟื้นตัวของตลาดหุ้นสหรัฐ ราคา Bitcoin ก็ฟื้นตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว โดยขยับขึ้นเหนือระดับ 92,000 ดอลลาร์ในเวลา 11 นาฬิกาของวันนี้ แม้จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับตลาด แต่สถาบันและเหล่าวาฬกลับใช้โอกาสนี้ในการซื้อ Bitcoin กันอย่างแข็งขัน และในราคาต่ำ ทำให้การสำรองของคริปโตในตลาดลดลงไปในจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 7 ปี และตามข้อมูลที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ค่ะ การสำรอง Bitcoin ในตลาดคริปโตได้ลดลงมาอยู่ที่ 2.35 ล้าน BTC ซึ่งต่ำกว่าระดับ 7,000 ดอลลาร์และที่เห็นในเดือนมิถุนายนปี 2018 ค่ะ และเจ้ามือใหญ่ก็ได้เปลี่ยนจากนักเทรดระยะสั้นมาเป็นผู้สะสม Bitcoin โดยในช่วงระยะเดือนที่ผ่านมานี้ ปริมาณการทำธุรกรรมขนาดใหญ่ลดลงถึง 51.64% จาก 33,450 รายการ เหลือเพียงแค่ 16,180 รายการ ซึ่งสะท้อนให้เห็นได้ว่านักลงทุนเริ่มมีความลังเลที่จะขาย Bitcoin ของพวกเขามากขึ้นในรอบการลดลงครึ่งหนึ่งที่ผ่านมา ราคา Bitcoin มักจะลดลง 25-30% ในเดือนมกราคม ตามมาด้วยการเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลที่ 130% และ 2,400% ในปีเดียวกันค่ะ หาก Bitcoin เดินตามเส้นทางเดียวกับรอบที่ผ่านมา ราคาของมันอาจจะทะลุถึง 200,000 ดอลลาร์ แต่ถ้ามันตามแนวโน้มขาลง ก็อาจจะร่วงลงไปกว่า 70,000 ดอลลาร์และเมื่อวานนี้ข้อมูลจาก Coverpool ค่ะ แสดงให้เห็นว่าความยากในการขุดของเครือข่าย Bitcoin ถูกปรับเพิ่มขึ้นที่ 0.61% มาอยู่ที่ 110.45 T ที่ความสูงบล็อก 78,976 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่ตลอดกาล ซึ่งทำให้การขุดบิตคอยน์นั้นยากขึ้น แต่บริษัทขุดกลับไม่เลือกที่จะขายบิตคอยน์เพื่อชดเชยการขาดทุนจากรายได้ แต่กลับสะสมบิตคอยน์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยในขณะนี้ค่ะ บริษัทขุดบิตคอยน์ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ถือบิตคอยน์รวมกันทั้งหมดกว่า 92,473 BTC ในงบดุลของพวกเขา ซึ่งกำลังค่อยๆ ก้าวเข้าไปสู่โมเดลของ MicroStrategy และวางตัวเองในฐานะผู้เล่นสถาบันที่ทำกำไรจากการสะสมบิตคอยน์ โปรดกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ และในหัวข้อถัดไปค่ะ เนื่องจากที่ธนาคารกลางสหรัฐ ได้ลดการปรับลดอัตราดอกเบี้ยการเคลื่อนไหวด้านภาษีของทรัมป์และแรงกดดันจากภาวะเงินเฟ้อ รวมกันเป็นภัยคุกคาม 3 ด้าน ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐ และตลาดคริปโตยังคงตกต่ำ โดยเมื่อคืนนี้ราคาบิตคอยน์ตกลงไปที่จุดต่ำสุดที่ 89,000 ดอลลาร์ และอีเธอเรียมก็ต่ำที่สุดที่ 2,910 ดอลลาร์ ในช่วงที่ตกต่ำเช่นนี้ นักลงทุนสถาบันก็อดยิ้มไม่ได้ค่ะ และไมเคิลเซเลอร์ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy ได้ประกาศอีกครั้งบนแพลตฟอร์ม X ว่าบริษัทได้ซื้อบิตคอยน์จำนวน 2,530 BTC รวมเป็นเงิน 243 ล้านดอลลาร์ ในระหว่างวันที่ 6-12 มกราคม ปี 2025 โดยมีราคาซื้อเฉลี่ยอยู่ที่ 95,972 ดอลลาร์ และการซื้อครั้งนี้ทำให้การถือครองบิตคอยน์ของ MicroStrategy รวมเป็น 450,000 BTC ซึ่งยืนยันตำแหน่งของบริษัทในฐานะวาฬบิตคอยน์โดยขณะเดียวกันค่ะ เหล่าวาฬอีเธอเรียมก็ไม่ได้นิ่งดูดาย แต่เพิ่มการถือครอง ETH อย่างเงียบๆ ซึ่งทำให้เกิดการพูดคุยกันในตลาดว่า การเคลื่อนไหวนี้อาจจะนำไปสู่การทำกำไรจำนวนมหาศาลอีกครั้งหรือไม่
ตามการวิเคราะห์ของอ้ายวาฬ Ethereum รายนี้ได้เริ่มการเพิ่มการถือครองอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยปัจจุบันพวกเขาถือครอง ETH รวมกว่า 1391.76 ETH โดยมีราคาซื้อเฉลี่ยที่ 3,269.38 ดอลลาร์ต่อ ETH แม้ในขณะนี้จะเผชิญกับการขาดทุนมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ แต่ราคาของ Ethereum ก็ใกล้ถึงจุดต่ำสุด มีแนวโน้มว่าจะเกิดการฟื้นตัว วาฬ Ethereum รายนี้มีชื่อเสียงในด้านการเทรดระบบสวิงที่ประสบความสำเร็จ โดยมีอัตราความสำเร็จถึง 83.3% และมีกำไรสะสมรวมที่ 10.84 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
Is really a significant moment for Bitcoin adoption because rather than just buying and holding the asset, this next stage is all about creating a new margin framework for Bitcoin.
การตกต่ำของตลาดที่ยืดเยื้อทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าตลาดกระทิงได้สิ้นสุดลงแล้วหรือไม่ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์คริปโตอาเซลบิทเบรสได้ชี้ให้เห็นในโพสต์ล่าสุดว่าตามข้อมูลทางประวัติศาสตร์ การตกต่ำของ Bitcoin ในเดือนมกราคมหลังจากเหตุการณ์ halving ถือเป็นเรื่องปกติ ในเดือนมกราคม 2017 Bitcoin ตกจาก 1,185 ดอลลาร์เหลือ 800 ดอลลาร์ ในเดือนมกราคมปี 2021 ได้ลดลงจาก 42,000 ดอลลาร์ เหลือแค่ 28,000 ดอลลาร์ และในเดือนมกราคมปี 2025 มันได้ย้อนกลับจาก 103,000 ดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ 92,000 ดอลลาร์
ทุกคนยังจำการขายทิ้งครั้งใหญ่ในเดือนมกราคมปี 2017 และ 2021 ได้ไหมคะ หลังจากการขายทิ้งเหล่านั้น ตลาดกระทิงก็ได้เริ่มขึ้นทันที และประวัติศาสตร์ก็ดูเหมือนจะคล้องจองกันแบบนี้เสมอ ยิ่งมีความตื่นตระหนกในการตกต่ำของราคาในตลาดมากเท่าไหร่ โอกาสซ่อนเร้นในการทำกำไรก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น และนอกจากนี้ตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาค่ะ กับการกระตุ้นจากซองแดงในช่วงเทศกาลตรุษจีน ไม่ว่าจะเป็นในตลาดกระทิงหรือตลาดหมีก็ตาม เพราะท้ายที่สุดแล้วผู้คนก็ไม่สามารถต้านทานการนำโบนัสปีใหม่และเงินจากซองแดงเหล่านี้มาลงทุนในบิตคอยน์ได้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมบิตคอยน์ถึงพุ่งสูงขึ้น และในช่วงเทศกาลปีใหม่ติดต่อกันมาเป็นเวลานานถึง 10 ปี ขณะที่การนับถอยหลังเข้าสู่พิธีสาบานตนของทรัมป์กำลังดำเนินไป เขาได้วางแผนที่จะจัดตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านสกุลเงินดิจิทัลอย่างรวดเร็วหลังจากเข้ารับตำแหน่ง โดยคณะกรรมการเหล่านี้ค่ะจะให้คำแนะนำเชิงกลยุทธ์เกี่ยวกับนโยบายทรัพย์สินดิจิทัล และร่วมมือกับสภาองค์กรคองเกรส ในการพัฒนากฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง และอาจผลักดันการจัดตั้งทุนสำรองบิตคอยน์แห่งชาติ โดยคณะกรรมการจะทำงานใกล้ชิดกับสถาบันการเงินสำคัญต่างๆ เช่น SEC CFTC และกระทรวงการคลัง ซึ่งอาจจะทำให้มีอิทธิพลอย่างมาก นับตั้งแต่การชนะการเลือกตั้งของทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หลายคนในวงการคริปโตที่มีชื่อเสียงได้ปรากฏตัวที่มาอาลาโก และอาจกลายเป็นสมาชิกหลักของคณะกรรมการที่ปรึกษานี้ การวางตำแหน่งล่วงหน้าภายในหุ้นของบริษัทที่อาจเกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัล อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่มากมาย
ตามรายงาน คริส มาซาเล็ก CEO ของ Crypto.com ได้พบกับทรัมป์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับนโยบายที่สนับสนุนคริปโต ไมเคิล เซเลอร์ CEO ของ MicroStrategy ก็ได้หารือกับเอริก ทรัมป์ลูกชายของทรัมป์เช่นกัน นอกจากนี้ บริอัน อาร์มสตรอง CEO ของ Coinbase และแบรด การ์ลิงเฮาส์ CEO ของ Ripple ก็เคยได้ไปเยือนมาอาลาโกอีกด้วย สิ่งที่น่าสังเกตโดยเฉพาะคือ เจเรมี่ อัลแล CEO ของ Circle ได้ประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วว่า เขาได้บริจาคเหรียญ USDC จำนวนกว่า 1 ล้านเหรียญให้กับคณะกรรมการเปิดตัวของทรัมป์
การติดต่อกันบ่อยครั้งระหว่างผู้บุกเบิกในวงการคริปโต แสดงให้เห็นว่าการบริหารของทรัมป์กำลังพัฒนา และทีมที่ปรึกษาด้านคริปโตอย่างมีระบบ โดยแสดงให้เห็นถึงความพยายามของอุตสาหกรรมในการมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบาย โดยประธานาธิบดีที่เข้ารับตำแหน่งในไม่ช้านี้ การติดต่อกันบ่อยครั้งระหว่างผู้บุกเบิกในวงการคริปโตแสดงให้เห็นว่าการบริหารของทรัมป์กำลังพัฒนาทีมที่ปรึกษาด้านคริปโตอย่างมีระบบ โดยแสดงให้เห็นถึงความพยายามของอุตสาหกรรมในการมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบาย โดยประธานาธิบดีที่จะเข้ารับตำแหน่งในไม่ช้านี้ได้ให้สัญญาอย่างกล้าหาญว่าในการกำกับดูแลคริปโตอย่างกว้างขวาง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้เชี่ยวชาญจากกลุ่มการลงทุนดิจิทัลแห่งนิวยอร์กได้เตือนว่าอย่ารีบเร่ง และการกระทำที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้น แม้ว่าทรัมป์จะเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 มกราคม แต่ก็อย่าคาดหวังการเปลี่ยนแปลงในนโยบายอย่างรวดเร็ว ซิโปลาโลได้อธิบายว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องปกติที่รัฐบาลจะนำการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงมาใช้ แต่ระยะเวลาและความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น จะขึ้นอยู่กับการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่สำคัญ และความเร็วในการดำเนินนโยบาย ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่รักในเสรีภาพการแสดงออกทางความคิดเห็น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ และมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหวังว่าจะได้รับความนิยมสำหรับเมตาผ่านการดำเนินการทางการเมืองที่ถูกต้อง แต่กลับพบการต่อต้านแทน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เมตาได้ออกแถลงการณ์ที่มีชื่อว่า Speak More Less Harm ซึ่งเขียนโดยโจเอล คาปแลน ประธานฝ่ายกิจกรรมระดับโลก โดยมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กยังบันทึกวิดีโอความยาว 5 นาที เพื่อสัญญาณว่าจะกลับสู่แกนกลางของเสรีภาพในการพูด และเมตาไม่เพียงแต่ลดการควบคุมเนื้อหาเท่านั้น แต่ยังประกาศยกเลิกการใช้ผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากบุคคลที่ 3 และแทนที่ด้วยคำอธิบายจากผู้ใช้ที่นำโดยชุมชน แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีกลับกลายเป็นหันไปในทางที่แย่ลงหลังจากนั้นค่ะ แพลตฟอร์ม Facebook ของ Meta เพิ่งถูกพบว่าได้ลบลิงก์ที่ชี้ไปยัง PixelFed ซึ่งเป็นคู่แข่งแบบกระจายศูนย์ของ Instagram และลิงก์ทั้งหมดไปยัง pixelfed.social ถูกทำเครื่องหมายว่าเป็นสแปมอย่างไม่ถูกต้อง และถูกลบออกตั้งแต่ Meta เข้าซื้อ Instagram ในปี 2012 และบริษัทได้ขยายอาณาจักรโซเชียลมีเดียอย่างมาก สำหรับกรณีนี้โฆษกของ Meta ตอบว่าการลบลิงก์เป็นความผิดพลาด และสัญญาว่าจะกู้คืนโพสต์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคืนมา
ในขณะที่ Facebook และ Instagram ได้รับการปกป้องจากมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กชาวอเมริกันไม่น่าจะเผชิญกับผลกระทบรุนแรง แต่ TikTok ซึ่งผลิตในประเทศจีนกลับไม่ได้โชคดีเช่นนั้นสหรัฐได้เรียกร้องให้ TikTok ขายกิจการให้กับผู้ซื้อชาวอเมริกันภายในวันที่ 19 มกราคมปี 2025 ไม่เช่นนั้นจะถูกแบน ตามแหล่งข่าวระบุว่ามีข้อเสนอหนึ่งที่รัฐบาลจีนกำลังหารือกันก็คือ การให้ X ของอีลอน มัสก์ควบคุมการดำเนินงานของ TikTok ในสหรัฐ และจัดการร่วมกัน โดยก่อนหน้านี้มัสก์ได้กล่าวไว้เมื่อเดือนเมษายนว่า TikTok ไม่ควรถูกแบนในสหรัฐ
I want to talk about something important today because it's time to get back to our roots around free expression on Facebook and Instagram. I started building social media to give people a voice. I gave a speech at Georgetown 5 years ago about the importance of protecting free expression, and I still believe this today. But a lot has happened over the last several years.
หาก TikTok ถูกขายภายใต้การควบคุมของรัฐบาลจีน บทบาทของอีลอน มัสก์อาจมีความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับ Meta ที่ประกาศตนว่าเป็นผู้สนับสนุนเสรีภาพในด้านการแสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจน กลับถูกพบว่าลบโพสต์อย่างต่อเนื่อง จนเหมือนกับการตบหน้าตัวเอง ในฐานะที่เป็นแพลตฟอร์มแบบกระจายศูนย์ Pixelfed ซึ่งคล้ายกับ Instagram หลังจากที่ Meta ได้ประกาศลดการควบคุมเนื้อหา Pixelfed ก็เหมือนว่าจะมีการเข้าชมและการลงทะเบียนผู้ใช้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อสถานะของ Instagram และในตลาดปัจจุบันค่ะ Meta กำลังเผชิญกับปัญหาความสมดุล ระหว่างเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการจัดการเนื้อหา และนอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของนโยบายของ Meta ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนเสนอว่าการกระทำของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กอาจได้รับอิทธิพลจากแรงกดดันทางการเมือง จากการเข้ามาของประธานาธิบดีคนใหม่ ก่อนหน้านี้ค่ะพรรครีพับลิกันที่นำโดยทรัมป์และมัสก์ได้วิพากษ์วิจารณ์ระบบการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการเซ็นเซอร์ และการเปลี่ยนแปลงของ Meta ดูเหมือนว่าจะสอดคล้องกับมุมมองนี้ เอลซัลวาดอร์ซึ่งเป็นประเทศแรกในโลกที่ก้าวกระโดดด้วยการทำให้บิตคอยน์เป็นเงินที่ถูกกฎหมาย ซึ่งได้ดึงดูดนักลงทุนและธุรกิจในคริปโตจำนวนมาก โดยเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ พวกเขายังได้รับการกู้เงินจาก IMF จำนวนกว่า 1.4 พันล้านดอลลาร์ และปรับนโยบายบิตคอยน์ของพวกเขา ประธานาธิบดีนายิบ บูเคเล ได้ประกาศใน X ว่าหากสหรัฐต้องการขายบิตคอยน์จากซิลค์โรด บางทีพวกเขาอาจจะได้มันในราคาพิเศษ ซึ่งสิ่งที่ต้องสังเกตคือในเอลซัลวาดอร์ การทำธุรกรรมบิตคอยน์จะได้รับการยกเว้นภาษีกำไรจากการขาย ทำให้มันเป็นสวรรค์ทางภาษี ซึ่งแม้แต่เทเตอร์ก็ได้ให้ความสนใจและแสดงสัญญาณถึงการพิจารณาย้ายไปยังเอลซัลวาดอร์
เตเตอร์ได้ประกาศว่าได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการบริการสินทรัพย์ดิจิทัลและออกเหรียญ Stablecoin ในเอลซัลวาดอร์และมีแผนที่จะย้ายสำนักงานใหญ่และบริษัทในเครือไปยังประเทศนี้ โดยเตเตอร์ระบุว่าการตัดสินใจนี้เกิดจากนโยบายที่มองไปข้างหน้าของเอลซัลวาดอร์สภาพแวดล้อมการกำกับดูแลที่เป็นมิตรและชุมชนผู้สนับสนุนบิตคอยน์ที่เติบโตขึ้น โดยรายงานระบุว่าปาโอโล อาโดนิโอประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีและคลอเดีย ลาโกลิโอประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของเตเตอร์ได้ซื้อที่ดินและได้รับสัญชาติในเอลซัลวาดอร์ในปี 2024 โดยอาโดนิโอยังได้เข้าร่วมในการหารือหลายครั้งกับประธานาธิบดีบูเกเลและได้สนับสนุนความพยายามของเอลซัลวาดอร์ในการดึงดูดธุรกิจและผู้อยู่อาศัยผ่านสื่อสังคมออนไลน์อีกด้วย
Si ahora mismo en el entorno de Estados Unidos, en el entorno latinoamericano en El Salvador, y luego considerando que el crecimiento del mercado asiático va a ser brutal, hace que Tether se siga consolidando como la principal stablecoin, yo creo que en este punto creo que Tether ganará la batalla.
อะไรที่ดึงดูดเทเตอร์มายังเอลซัลวาดอร์กันแน่ อันดับแรก เอลซัลวาดอร์เป็นประเทศที่มีการนำบิตคอยน์มาใช้ และมีศักยภาพทางการตลาดอย่างมาก เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2024 ประเทศนี้ได้ผ่านการแก้ไขกฎหมายภาษีเงินได้ ซึ่งยกเว้นภาษีรายได้จากต่างประเทศ และภาษีกำไรจากการลงทุน ทำให้ภาระภาษีของเทเตอร์ลดลงอย่างมาก และนอกจากนี้เอลซัลวาดอร์ยังได้จัดตั้งคณะกรรมการสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งชาติ และผ่านกฎหมายต่างๆ เช่นกฎหมายการออกสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อทำให้การดำเนินงานของเทเตอร์ในท้องถิ่นถูกกฎหมาย และได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายอย่างเต็มที่ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เทเตอร์ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการนี้ ตั้งถิ่นฐานในเอลซัลวาดอร์ จะทำให้เทเตอร์กลายเป็นหนึ่งในบริษัทคริปโตที่สำคัญที่สุดของประเทศ และมีโอกาสที่จะแทรกซึมลึกเข้าไปในกระบวนการการกำหนดนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลในท้องถิ่น เพื่อขอเงื่อนไขที่ดีขึ้นสำหรับตัวเอง
ข้อมูลบนบล็อกเชนแสดงให้เห็นว่าในช่วง 7 วันที่ผ่านมาโซลานาสร้างค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมรวมประมาณ 32.238 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเกินกว่า 25.543 ล้านดอลลาร์สหรัฐของ Ethereum จำนวนที่อยู่ที่ใช้งานเวลาเดียวกันของโซลานาอยู่ที่ 34.086 ล้าน และปริมาณการทำธุรกรรมใกล้เคียง 719 ล้านรายการ กลุ่มงานเว็บ3ของพรรคเสรีประชาธิปไตยของญี่ปุ่นหรือ LDP จัดการประชุมการศึกษาครั้งที่ 2 โดยที่การประชุมมีการอภิปรายเกี่ยวกับวิธีการกำกับดูแลทรัพย์สินดิจิทัลและหลักทรัพย์ดั้งเดิมที่แตกต่างกัน รวมถึงการหารือเกี่ยวกับทิศทางการแก้ไขกฎหมายในอนาคต ในไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 ยอดการลงทุนเสี่ยงในภาคคริปโตเคอเรนซีสูงถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยมีการทำธุรกรรมทั้งหมด 687 รายการ ซึ่งทำลายสถิติลงทุนสูงสุดในไตรมาสเดียว ตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2022 หนังสือพิมพ์วอชิงตันดีซีโพสต์รายงานว่าทรัมป์คาดว่าจะออกสั่งบริการในวันแรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ออกสั่งบริหาร หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์รายงานว่าทรัมป์คาดว่าจะออกคำสั่งบริหารในวันแรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการถอนตัวจากระบบธนาคาร และการยกเลิกนโยบายบัญชีที่มีข้อถกเถียงเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี นโยบายนี้กำหนดให้ธนาคารที่ถือสินทรัพย์ดิจิทัลต้องบันทึกสิ่งเหล่านี้เป็นหนี้สิน ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าความสนใจจากการค้นหาคำว่าเสี่ยวหงชู จากผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เนื่องจากการที่สหรัฐเพิ่มความเข้มงวดในการโจมตี ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok ทำให้ผู้ใช้บางส่วนจาก TikTok กำลังย้ายไปเสี่ยวหงชู ในปัจจุบันแอป Red Note ของเสี่ยวหงชูได้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตการดาวน์โหลดแอปฟรีใน Apple App Store ของสหรัฐอเมริกา
และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ค่ะช่องของเรามุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นสมาชิกของเรา และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ มาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเรา แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ